บทที่ 260 การเดินทางกลับบ้านหนอนยักษ์ที่ถูกแทงกระโจนเข้าหาหยางเซนกี้ด้วยแรงผลักดันที่ยอดเยี่ยมการเคลื่อนไหวอย่างกระทันหันทำให้อากาศโดยรอบผันผวนอย่างรุนแรง นอกเหนือจากหยางเซนกี้แล้วคนอื่นๆในกลุ่มดูเหมือนจะสั่นคลอนด้วยพลังอันน่ากลัวของสัตว์ร้าย หยางเซนกี้รู้สึกถึงอันตรายอย่างมากแต่เขายังคงสงบในขณะที่เฝ้าดูสัตว์ร้ายที่เข้ามา เขาตั้งดาบให้มั่นคงและตะโกนจนสุดปอด พวกคุณทุกคนรีบออกไปจากมันและมุ่งโจมตีเมื่อมันอ้าปาก ทุกคนฟื้นคืนสติเมื่อได้ยินเสียงเรียกปลุกของหยางเซนกี้หลังจากฟื้นความชัดเจนแล้วทุกคนก็เตรียมโจมตีทันทีขณะที่พวกเขารอให้หนอนยักษ์ที่ถูกแทงเปิดปาก มันอาจจะสามารถสร้างบาดแผลภายนอกขึ้นมาใหม่ได้ทันที แต่ฉันไม่เชื่อว่าจะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บภายในได้เร็วขนาดนั้น นี่เป็นโอกาสเดียวของเราที่จะโจมตีถึงตาย นี่คือความคิดของหยางเซนกี้ขณะที่เขาจ้องมองไปที่หนอนตัวใหญ่ตรงหน้าเขาอย่างตั้งใจ จู่ๆหนอนยักษ์ที่ถูกหนามก็เปิดปากอันใหญ่โตของมันขึ้นมา โดยตั้งใจที่จะกัดมนุษย์โง่ๆที่กล้าเดินเข้าไปในอาณาเขตของมัน หยางเซนกี้และคนอื่นๆได้กลิ่นที่น่ารังเกียจออกมาจากปากของมันแล้ว แต่พวกเขายืนหยัดและรอสัญญาณของหยางเซนกี้ ตอนนี้ใช้ทุกสิ่งที่คุณมี หยางเซนกี้ตะโกน ทุกคนผงกศีรษะและใช้ทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของตนไปที่ปากของหนอนยักษ์ที่ถูกหนามแหลมที่เปิดกว้างทันที แสงดาบวูบวาบไปในอากาศขณะที่หยางเซนกี้และกลุ่มของเขาปล่อยการโจมตี แบงค์หนอนสัตว์ดุร้ายไม่ได้ตระหนักถึงความตั้งใจของพวกเขา และถูกโจมตีโดยตรงด้วยการโจมตีร่วมกันของพวกมัน ระเบิดปากของมันเป็นส่วนใหญ่ ดังก้อง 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 หนอนตัวใหญ่ตัวนั้นบิดตัวด้วยความเจ็บปวดขณะที่ถังเลือดไหลลงมาราวกับน้ำพุจากบาดแผลที่เปิดกว้างของมัน หยางเซนกี้หรี่ตาลงและเตือนกลุ่มของเขาด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัว ถอยออกไป มันอาจใช้พลังที่เหลืออยู่โจมตีเรา ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่งของเขาทันทีเมื่อได้ยินคำพูดของเขา หนอนยักษ์ที่ถูกแทงขนาดใหญ่ยังคงร่อนอย่างบ้าคลั่งบนพื้น แต่การเคลื่อนไหวของมันค่อยๆอ่อนลงเมื่อสูญเสียเลือดไปมากขึ้น หลังจากนั้นนานกว่า 2-3 นาทีร่างของหนอนยักษ์ที่ถูกแทงก็หยุดเคลื่อนไหวในที่สุด หยางเซนกี้และคนอื่นๆถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากเห็นมัน รออยู่ที่นี่ฉันจะตรวจสอบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หยางเซนกี้กล่าวก่อนที่เขาจะเดินไปยังศพของ Spike Giant Worm อย่างระมัดระวังจากนั้นเขาก็ใช้ดาบแหย่หัวมันแต่เขาไม่รู้สึกถึงสิ่งมีชีวิตจากสัตว์ร้ายเลย มันตายแล้ว เขาประกาศกับกลุ่มของเขาด้วยรอยยิ้มโล่งใจ เยี่ยมมาก เรากำจัดสัตว์ร้ายที่ดุร้ายขอบเขตจักรพรรดิระดับ7ได้แล้ว เยี่ยมมาก ฉันสงสัยว่าอาจารย์จะสรรเสริญพวกเราไหมถ้าเขารู้เรื่องนี้ ทำได้ดีมากทุกคน ตอนนี้เรามารวมกลุ่มกับทีมอื่นเพื่อกลับบ้านกันเถอะ หยางเซนกี้กล่าวขณะที่เขาเก็บดาบไว้ ใช่ ขีด ดูสิฉันบอกคุณแล้วว่าพวกเขาจะไม่เป็นไร แต่เด็กคนนั้นหยางเซนกี้มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง เขาสามารถสั่งเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างเชี่ยวชาญเพื่อเอาชนะสัตว์ป่าดุร้ายแบบนั้นได้ ฉันไม่รู้ว่าปรมาจารย์นิกายจิวเชิญจัดการอย่างไรเพื่อเลี้ยงดูเด็กคนนั้น ฮูเซียนเตาพูดกับผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเขา ฉันยอมรับว่าแม้ฉันจะประหลาดใจกับความสามารถในการบังคับบัญชาของเขา เราอาจได้เห็นการเติบโตของดาวรุ่งพุ่งแรง ผู้หญิงที่ดูเย็นชาแสดงความสนใจที่หาได้ยากบนใบหน้าที่เย็นชาของเธอ 555 คุณอาจพูดถูกฉันรอคอยว่าเด็กๆเหล่านี้จะประสบความสำเร็จอะไรภายใต้คำแนะนำของปรมาจารย์นิกายจิวเชิญฮูเซียนเตากล่าวด้วยรอยยิ้มกว้าง ผู้หญิงที่ดูเย็นชาที่อยู่ข้างๆเขาก็ยิ้มเช่นกันแต่หูเซียนเต่าโชคไม่ดีที่ได้เห็นฉากที่สวยงามนั้น ขีดหยางเซนกี้นำกลุ่มของเขาไปยังทางออกของ Endless Forest พวกเขามาที่นี่หลายครั้งแล้วและยังได้ดึงแผนที่ของ Endless Forest ออกมาด้วยแม้ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์แต่พวกเขาก็ยังสามารถสร้างแผนที่วงแหวนรอบนอกของ Endless Forest ได้หลังจากการสำรวจหลายครั้ง กลุ่มนี้สะดุดกับทีมอื่น 2-3 ทีมระหว่างทาง และพวกเขาก็เดินออกจาก Endless Forest ด้วยกันพวกเขายังพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขาในระหว่างการฝึกฝน และทุกคนก็ตกตะลึงเมื่อได้ยินว่าทีมของหยางเซนกี้สามารถสังหารสัตว์ร้ายแห่งอาณาจักรจักรพรรดิระดับ 7 ได้ ว้าว นั่นเพื่อนของฉัน เมื่อคิดว่าทีมของคุณสามารถฆ่าสัตว์ร้ายได้จริงๆแล้วและที่นี่ ฉันคิดว่าเราดีพอที่จะฆ่าสัตว์ร้ายระดับ 6 ระดับสูงสุดได้แล้ว ฮันเซนยกนิ้วโป้งขึ้นขณะที่มองดูหยางเซนเกะ หยางเซนกี้เหลือบมองฮันเซนและเกาหัวด้วยรอยยิ้ม น่าเสียดายเราไม่สามารถนำศพของมันกลับมาด้วยซ้ำ ถ้าเรามีแหวนมิติอยู่กับเราเราก็อาจจะสามารถนำมันไปขายศพของมันให้กับตลาดได้ หยางเซนกี้ส่ายหัวด้วยความเสียใจ ฮันเซนก็ถอนหายใจหลังจากได้ยินคำพูดของเพื่อน แต่ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เปล่งประกายด้วยความตื่นเต้นในขณะที่เขาพูด ฉันสงสัยว่าอาจารย์จะให้รางวัลอะไรเมื่อเรากลับมา อีอีอีฮันเซนหัวเราะอย่างสนุกสนาน ทุกคนต่างก็ตื่นเต้นเหมือนกันเมื่อนึกถึงคำพูดของเขา ทุกครั้งที่พวกเขากลับมาจากการฝึกฝน จิ๋วเซินมักจะให้รางวัลแก่พวกเขาเสมอ ดังนั้นพวกเขาจึงกระตือรือร้นที่จะกลับบ้าน พวกเขารอทีมอื่นๆนอก Endless Forest และเมื่อทุกคนกลับมาพวกเขาก็พุ่งตรงไปยังทิศทางของ Silver Wing Empire ทันที เบื้องหลังชนชั้นสูงรุ่นเยาว์เหล่านี้คือฮูเซียนเตาและผู้อาวุโสของนิกายดาบเมคาน้ำแข็ง พวกเขาทั้งหมดมองดูเด็กๆเหล่านี้ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ไปกันเถอะปรมาจารย์นิกายจิวเชิงยังคงรอเราอยู่เขาอาจจะแปลกใจด้วยซ้ำถ้าเขาค้นพบการเติบโตของเด็กสารเลวเหล่านั้น 555 ฮูเซียนเตาอ้าปากค้างขณะที่เขาเดินไปข้างหน้า ผู้อาวุโสของสำนักดาบเมคาน้ำแข็งเดินตามหลังเขาไปด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง บทที่ 261 วันแห่งการรับสมัคร เป็นวันรับสมัครวันแรกของหอคอยดาบสวรรค์ของจิวเซิน การประกาศรับสมัครครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่บริเวณรอบๆหอคอยนั้นเต็มไปด้วยชนชั้นสูงรุ่นเยาว์จำนวนมากจากทั่วทวีปมังกรล้ำลึก จักรวรรดิซิลเวอร์วิงกลายเป็นจุดสนใจของทั้งทวีปเนื่องจากเหตุการณ์นี้ และผู้ที่ต้องการโจมตีในตอนแรกก็หยุดการเคลื่อนไหวทันที ใครจะกล้าโจมตีจักรวรรดิที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของจิวเซิน จักรวรรดิบลูฟางที่กำลังจะโชว์กรงเล็บก็เรียกกองกำลังกลับคืนมาหลังจากได้ยินเกี่ยวกับความกล้าหาญของจิวเชิน คิดว่าจะได้เจอคนรู้จักที่นี่จริงๆดีใจที่ได้พบคุณที่นี่พี่จู ลิวเมงดี้ทักทายเมื่อเขาเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยท่ามกลางฝูงชน จูเหรินหันหน้าไปรอบๆและรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นหลิวเหมิงตี้ แล้วเขาก็ยิ้มตอบกลับแล้วพูดว่า โอ้นั่นก็คือคุณชายหลิว จูเหรินคนนี้เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วม8คนสุดท้ายขององค์การประกวดศิลปะการต่อสู้ประจำปี ชื่อของเขาได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นหลังจากที่เขาแสดงทักษะที่ยอดเยี่ยมในด้านศิลปะการใช้หอกในระหว่างการแข่งขัน คุณเป็นอย่างไรบ้างพี่จูฉันได้ยินมาว่ามีนิกายมากมายเชิญคุณเข้าร่วมตำแหน่งของพวกเขา แต่คุณปฏิเสธทั้งหมด ลิวเมงดี้กล่าวด้วยความรู้สึกทึ่งเล็กน้อย ซูเรนส่ายหัวแล้วตอบ ไม่มีนิกายใดที่ดึงดูดสายตาของฉัน และฉันก็นึกไม่ออกว่าตัวเองกำลังติดตามนิกายชั้นนำเหล่านั้น ฉันอยากจะฝึกฝนการใช้หอกของฉันให้ถึงจุดสูงสุด และสัญชาตญาณของฉันกำลังบอกฉันว่านี่คือสถานที่ที่ฉันควรจะอยู่ ลิวเมงดี้รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับความฝันของซูเรนทุกคนรู้ดีว่าการฝึกหอกนั้นยากเพียงใด แต่ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขากลับไม่สนใจเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ความรู้สึกชื่นชมก็เพิ่มขึ้นจากใจของเขาในขณะที่เขามองไปที่จูเหริน ฮ่าฮ่าด้วยทักษะและความสามารถของคุณฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องได้รับการอนุมัติจากหอคอยดาบสวรรค์ มาเลย ไปหาคนอื่นๆก่อนที่การรับสมัครจะเริ่ม ลิวเมงดี้หัวเราะขณะที่เขาเดินไปข้างหน้า จูเหรินไม่มีเวลาแม้แต่จะปฏิเสธข้อเสนอของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องติดตามหลิวเหมิงตี้ อย่างไรก็ตามเขายังต้องการเห็นผู้เข้าร่วมคนอื่นๆในการประกวดศิลปะการต่อสู้ด้วย พี่จูฉันได้ยินมาว่านายน้อยเปยอหมิง ชูจะสมัครที่นี่ด้วย ฉันคิดว่าผู้ชายคนนั้นจะอยู่ในคฤหาสน์ของครอบครัวเปยอหมิงและทำหน้าที่เป็นทหารของจักรวรรดิเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีเป้าหมายเดียวกันกับคุณ ลิวเมงดี้กระซิบกับซูเรน หูของซูเรนเงยขึ้นเมื่อเขาได้ยินเขาพูดถึงชื่อนั้น เปยอหมิงชูยังเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วม8คนสุดท้ายขององค์การแข่งขัน และทุกคนได้เห็นการต่อสู้อันดุเดือดของเขา เขายังสามารถทำให้ผู้ชายคนนั้นดึงดาบของเขาออกมาได้ เปยอหมิงชูชายที่ทำให้หยางเซนเคอร์ดึงดาบของเขาออกมา จูเหรินพึมพำภายใต้ลมหายใจของเขา ลิวเมงดี้พยักหน้าและคิดถึงเด็กหนุ่มที่แข็งแกร่งอย่างบ้าคลั่งคนนั้น หยางเซนเคอร์ เขากำลังฝึกอยู่ภายใต้นิกายจิ๋วเซิน เขาควรจะอยู่ที่นี่ใช่ไหม โฮ นี่นายน้อยหลิวเหมิงตี้และนายน้อยจูใช่ไหม ทันใดนั้นเสียงหน้าด้านก็ลอยไปข้างหลังพวกเขา ทำให้ทั้งสองคนหันศีรษะไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อพวกเขาเห็นว่าใครเป็นผู้พูด ปากของพวกเขาก็กระตุกทันที สวัสดีฝ่าบาทเจ้าหญิงซิลเวีย ทั้งสองทักทายอย่างแข็งขัน ซิลเวียมุ้ยและชี้ไปที่ชายสองคนขณะที่เธอบ่น คุณทั้งคู่ไม่จำเป็นต้องเป็นทางการกับฉัน โดยเฉพาะคุณลิวเมงดี้ อย่าลืมว่าคุณยังเป็นหนี้ฉันตอนที่ฉันช่วยคุณครั้งนั้นที่ร้าน ฮึมลิวเมงดี้รู้สึกอึดอัดเมื่อเขาได้ยินคำพูดของเธอ จูเหรินก็พูดไม่ออกเหมือนกันแต่ไม่มีใครกล้าโต้ตอบกับปีศาจตัวน้อยนี้ ที่ยืนอยู่ด้านหลังเจ้าหญิงซิเวียคือเจ้าชายดันเต้ เขาก้าวไปข้างหน้าและพยายามทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลง ดีใจที่ได้พบคุณทั้งคู่ที่นี่ คุณรังเกียจไหมถ้าเราจะไปกับคุณ จูเหรินเปิดปากของเขาและต้องการปฏิเสธข้อเสนอของเขา แต่เขาปิดมันกลับเมื่อเห็นซิเวียจ้องมองเขา ลิวเมงดี้แอบถอนหายใจและพยักหน้าด้วยความไม่เต็มใจเล็กน้อยในใจ เขากังวลว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้อาจจะทำอะไรบางอย่างที่อาจเป็นอันตรายต่อพวกเขาอีกครั้ง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ลิวเมงดี้ก็อธิษฐานต่อเทพเจ้าว่าจะไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ปล่อยให้สาวน้อยคนนี้เดินไปมาโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าชายดันเต้ให้ความมั่นใจกับพวกเขาเมื่อเห็นสีหน้าของพวกเขา เจ้าหญิงซิเวียแลบลิ้นออกมาและร้องครวญคราง ไปที่ทางเข้าหอคอยกันดีกว่าฉันเห็นกลุ่มชนชั้นสูงรุ่นเยาว์ของอไลแอนกำลังไปทางนั้น คำพูดของเจ้าชายดันเต้ทำให้พวกเขาสนใจทันที พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับพันธมิตรมามากและกล่าวกันว่าเป็นรากฐานของทวีปมังกรล้ำลึก ผู้ฝึกฝนและผู้เชี่ยวชาญระดับสูงหลายคนอยู่ในอันดับของพวกเขา คนรุ่นใหม่ในอไลแอนยังได้รับการฝึกอบรมด้วยทรัพยากรและเวลาจำนวนมาก ทำให้พวกเขาก้าวนำหน้าคู่แข่งหนึ่งก้าว ภายใต้การนำของเจ้าชายดันเต้กลุ่มเล็กๆของพวกเขามุ่งหน้าไปยังทางเข้าหอคอยดาบสวรรค์ ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับเพื่อนและคนรู้จัก ทำให้กลุ่มเล็กๆของพวกเขาใหญ่ขึ้นมาก พวกเขายังได้พบกับเบมมิงชูและคนอื่นๆจากตระกูลเบมมิง ขีด ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่หลังจากการฝึกฝนอันเหน็ดเหนื่อย ฮานเซนกล่าวขณะที่เขามองไปที่หอคอยดาบอันสง่างามที่อยู่ข้างหน้าพวกเขา ตามที่ลอร์ดฮูกล่าววันนี้เป็นวันรับสมัครของหอคอยดาบสวรรค์ของปรมาจารย์ ผู้ชายบางคนที่เราพบในการแข่งขันครั้งนั้นอาจอยู่ที่นี่ หยางเซนกี้กล่าวด้วยดวงตาที่วาววับ ฮานเซนและคนอื่นๆพยักหน้ากับคำพูดของเขา มานี่สิไอ้สารเลว อย่าปล่อยให้นิกายจิ๋วเซินรอคุณนานเกินไป ฮูเซียนเตาตะโกนใส่พวกเขา ใช่แล้วท่านหู หยางเซนกี้และคนอื่นๆวิ่งไปหาฮูเซียนเตาทันทีพวกเขาตื่นเต้นที่จะได้เห็นจิวเชินอีกครั้ง บทที่ 262 การทดสอบครั้งแรก สวัสดีครับอาจารย์ หยางเซนกี้และเยาวชนคนอื่นๆทักทายด้วยความเคารพเซียวฮัวและเด็กสาวของสำนักดาบเมคาน้ำแข็งก็ทักทายจิวเซินด้วยความเคารพเช่นกัน จิวเชินนั่งอย่างเกียจคร้านบนเก้าอี้ของเขาในขณะที่ลูกแมวสีขาวอ้วนท้วนที่กำลังหลับอยู่ในอ้อมแขนของเขา ชนชั้นสูงรุ่นเยาว์กลุ่มนี้จ้องมองทั้งคู่ด้วยความเคารพและการบูชาอย่างสูง บางคนสามารถเห็นความกล้าหาญที่แสดงโดยจิวเชินและไอเมื่อตระกูลเอ็กกบฏพวกเขาไม่กล้าดูถูกแมวอ้วนสีขาวเหมือนหิมะที่นอนอย่างสงบในอ้อมแขนของจิวเซินอีกต่อไป จิวเชิงยังคงนั่งอยู่ในขณะที่เขาหันไปมองไปยังผู้ฝึกฝนรุ่นเยาว์ที่อยู่ตรงหน้าเขา คุณทำงานได้ดีมากในการเอาชีวิตรอดในป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันได้ยินมาว่าบางกลุ่มสามารถเอาชนะสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งได้ในระหว่างการฝึกฝนของคุณในป่า เพื่อเป็นรางวัลฉันยินดีที่จะรับพวกคุณทุกคนเป็นศิษย์ของ Heavenly Sword Tower ของฉันแน่นอนว่าคุณมีอิสระที่จะปฏิเสธข้อเสนอนี้ คำพูดของจิวเชินทำให้หยางเซนกี้และคนอื่นๆตื่นเต้นและพวกเขาก็รีบคุกเข่าและหมอบลงขณะที่พวกเขาพูดพร้อมกัน เรายินดีที่จะเป็นสาวกของหอคอยดาบสวรรค์ เสียงที่จริงใจของพวกเขาดังก้องอยู่ในห้องราวกับเสียงฟ้าร้อง แต่จิวเชินก็ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้เขาค่อยๆยกแมวสีขาวอ้วนในอ้อมแขนของเขาแล้วลุกขึ้นยืน ฉันยังมีรางวัลหนึ่งรางวัลสำหรับพวกคุณแต่ละคน นอกเหนือจากการเป็นศิษย์ของหอคอยดาบสวรรค์ของฉัน คำพูดของจิวเซินทำให้ดวงตาของพวกเขากระพริบตาด้วยความตื่นเต้นทันที จิวเซินไม่เสียเวลาอีกต่อไปและโบกมือขวาของเขา ซอวูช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 ทันใดนั้นหยางเซนกี้และคนอื่นๆ ก็รู้สึกถึงวัตถุเล็กๆบนฝ่ามือของพวกเขาและพวกเขาก็ตกใจเมื่อค้นพบว่าวัตถุนั้นคืออะไร วงแหวนมิติ และพื้นที่ภายในควรมีอย่างน้อย9ลูกบาศก์เมตร หนึ่งในนั้นตะโกนอย่างกระตือรือร้นหลังจากตรวจสอบวงแหวนมิติในมือของเขา เดี๋ยวก่อนมีของบางอย่างอยู่ข้างใน ฮานเซนพูดและหยิบหนังสือเล่มเล็กที่อยู่ภายในวงแหวนอวกาศของเขาออกมา เทคนิคดาบทลายสวรรค์ ดวงตาของฮานเซนแทบจะหลุดออกมาหลังจากอ่านชื่อหนังสือที่น่าประทับใจ นี้หยางเซนกี้และคนอื่นๆหยิบสิ่งของที่อยู่ในวงแหวนอวกาศของพวกเขาออกมาทันทีหลังจากที่เห็นฮันเซนหน้าตาตกตะลึง มุมปากของจิวเชิญโค้งขึ้นเมื่อเห็นฉากนี้ ภายในวงแหวนอวกาศของคุณคือสิ่งของที่มอบให้กับสาวกภายในของหอคอยดาบสวรรค์ ทุกคนควรสวมเสื้อคลุมใหม่หลังจากออกจากห้องนี้ จิวเชิญกล่าวอย่างใจเย็น ใช่หัวหน้า เนื่องจากหอคอยดาบสวรรค์ของฉันได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการแล้ว พวกคุณทุกคนจะต้องเรียกฉันว่า Sect Master ในอนาคต จิวเชิญกล่าวเสริมอย่างเข้มงวด ใช่แล้วปรมาจารย์นิกาย ทุกคนพยักหน้าอย่างเข้าใจ ดี พวกคุณทุกคนออกไปได้แล้วหยางเซนกี้อยู่ต่อเถอะฉันยังมีบางอย่างให้คุณทำ จิวเซินพูดกับหยางเซินอเคอร์ ฮานเซนและสาวกคนอื่นๆออกจากห้องไปทันทีด้วยสีหน้าตื่นเต้น แม้แต่เด็กผู้หญิงที่ปกติจะเป็นคนเก็บตัวก็มีสีหน้าคล้ายกัน อาจารย์นิกายคุณต้องการให้ฉันทำอะไร หยางเซนกี้ถามโดยก้มหัวลง จิวเซินเดินไปที่หน้าต่างใกล้ๆและจ้องมองผู้คนที่อัดแน่นอยู่ที่ทางเข้าหอดาบขณะที่เขาพูด นำลิวเมงดี้เข้าไปในหอคอยแล้วมอบสิ่งนี้ให้เขา ซอวูช หยางเซนกี้จับวงแหวนอวกาศด้วยมือเดียว ข้าจะทำให้สำเร็จท่านเจ้าสำนัก เขาพูดด้วยน้ำเสียงแสดงความเคารพ ออกจาก หยางเซนกี้ก้มศีรษะก่อนจะออกจากห้อง หลิวเหมิงตี้ เขาไม่ใช่คนที่ต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับเปยอหมิง ชูใช่ไหมถ้าไม่ใช่เพราะความประมาทของเขา ผลลัพธ์ขององค์การต่อสู้ครั้งนั้นอาจจะแตกต่างออกไป หยางเซนเกะพึมพำกับตัวเอง ขีด พี่ชายพวกเขากำลังเริ่มรับสมัครดูสิ เจ้าหญิงซิลเวียพูดขณะที่เธอชี้ไปที่ผู้หญิงที่ดูเย็นชายืนอยู่ที่ทางเข้าหอดาบ เจ้าชายดันเต้และคนอื่นๆในกลุ่มจ้องมองผู้หญิงคนนั้นและเดินไปหาเธออย่างกระตือรือร้น สวัสดีให้ฉันแนะนำตัวเองก่อนที่จะเริ่มการทดสอบรอบแรก ฉันชื่อเซี่ยซินยูผู้อาวุโสของ Heavenly Sword Tower เซี่ยซินยูแนะนำตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและสงบ เธอดึงดูดความสนใจของทุกคนทันทีหลังจากการแนะนำสั้นๆนั้น เซี่ยซินยูรู้สึกยินดีเมื่อเห็นว่าทุกคนกำลังมองเธออยู่ หอคอยดาบสวรรค์ของเราจะยอมรับเฉพาะเด็กชั้นสูงที่เก่งที่สุดในหมู่รุ่นน้องเท่านั้น เราไม่สนใจเกี่ยวกับภูมิหลังของคุณและเราจะยอมรับทุกคนแม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนธรรมดาหรือคนรับใช้ก็ตาม อย่างไรก็ตามเพื่อที่จะได้มีโอกาสเป็นสาวกของนิกายของเรา พวกเจ้าทุกคนจะต้องผ่านการทดสอบ3ครั้ง และฉันจะเป็นผู้ควบคุมการทดสอบครั้งแรก เซี่ยซินยูกล่าวขณะมองดูฝูงชนด้วยสายตาที่เยือกเย็นของเธอ ดวงตาของเจ้าชายดันเต้และคนอื่นๆเปล่งประกายด้วยความคาดหวังทันที ในที่สุดก็เริ่มต้นแล้ว พวกเขาพึมพำอยู่ในใจ การทดสอบครั้งแรกนั้นง่ายที่สุด และคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรนอกจากวางมือขวาบนลูกบอลคริสตัลนี้ เซี่ยซินยูพูดช้าๆพร้อมแสดงลูกบอลคริสตัลที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 12 นิ้วให้พวกเขาดูลูกบอลคริสตัลส่องแสงสลัวๆแต่ทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งของธรรมดา ลูกบอลคริสตัลนี้เรียกว่า Brilliant Star มันสามารถตรวจจับอายุและพรสวรรค์ของใครก็ได้ตราบใดที่พวกเขาวางมือขวาไว้ด้านบน เพียงเพื่อให้คุณรู้ว่านิกายของเราจะยอมรับเฉพาะผู้ที่มีอายุ 25 ปีและต่ำกว่าเท่านั้น และคุณจะต้องสามารถส่องแสงดาวได้อย่างน้อย 5 ดวงภายในคริสตัล ตอนนี้ฉันอยากให้พวกคุณทุกคนเข้าแถวกัน เซี่ยซินยูงดเว้นเรื่องไร้สาระและขอให้ทุกคนเข้าแถวทันที หลังจากที่เซี่ยซินยูประกาศเริ่มการทดสอบครั้งแรกผู้หญิงที่ดูเย็นชาอีก 2-3 คนก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมถือลูกบอลคริสตัลไว้ในมือ เจ้าชายดันเต้และคนอื่นๆเข้าแถวอย่างกระตือรือร้นกับชนชั้นสูงรุ่นเยาว์คนอื่นๆและบางคนถึงกับเข้าแถวเพื่อนำหน้าคนอื่นๆ ห้ามตัดแถว การไม่เชื่อฟังหมายถึงการตัดสิทธิ์ทันที เซี่ยซินยูตะโกนอย่างเย็นชาขณะที่เธอจ้องมองไปที่ฝูงชน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าขัดขวางคิวอีกต่อไป บทที่ 263 สิ้นสุดการทดสอบครั้งแรก ลูกบอลคริสตัลนี้ดูเหมือนกับที่ใช้ตรวจสอบการฝึกฝนของเราเมื่อเราลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ประจำปี ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือสิ่งนี้สามารถวัดความสามารถของเราได้ แต่นั่นเป็นไปได้จริงหรือ จูเหรินกระซิบเบาๆ เอาน่าพี่ซู Sect Master จิวเชินยังสามารถเอาชนะอะไรแอนเฮดซิตูได้อีกด้วยไม่น่าแปลกใจเลยที่เขามีไอเทมประเภทนี้ ลิวเมงดี้ตบหลังซูเรนอย่างเข้มแข็งขณะที่เขาพูดคำเหล่านั้น เจ้าหญิงซิลเวียพยักหน้าเห็นด้วย และเธอก็มีท่าทางภาคภูมิใจราวกับว่าเธอคือผู้ที่ได้รับคำชม เราจะรู้เร็วๆนี้ว่าไอเทมนี้สามารถทำอะไรแบบนั้นได้จริง ๆ หรือไม่ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้วพวกคุณรอฉันอยู่ที่นี่ก็ได้ เปยอหมิงชูกล่าวก่อนจะเดินไปหาเซี่ยซินเยโว เจ้าชายดันเต้และคนอื่นๆจ้องมองเขาอย่างใกล้ชิดพวกเขาอยากรู้ว่าบริลเลียนสตาร์สามารถวัดพรสวรรค์ของตนได้จริงหรือไม่ ท้ายที่สุดพวกเขาไม่เคยได้ยินว่ามีสิ่งใดที่สามารถทำเช่นนั้นได้ เปยอหมิงชูหยุดอยู่ตรงหน้าเซี่ยซินเยโวและจ้องมองไปที่ลูกบอลคริสตัลที่เธอถืออยู่ วางมือขวาไว้บนนั้น เซี่ยซินยูกล่าวด้วยน้ำเสียงสงบ เปยอหมิงชูไม่ลังเลอีกต่อไปเขาค่อยๆวางมือบนลูกบอลคริสตัลและเมื่อผิวหนังของเขาสัมผัสกับพื้นผิวของคริสตัลเขาก็รู้สึกถึงความรู้สึกอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วฝ่ามือของเขา ดาวศุกร์ใสสลัวเปล่งแสงสีขาวจางๆที่ส่องสว่างในเวลาสั้นๆ เปยอหมิงชูอายุ 20 ปี 7 ดาวคุณผ่านการทดสอบครั้งแรก เซี่ยซินยูประกาศด้วยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง เปยอหมิงชูไม่สนใจและเขาก็ฟื้นตัวเองเมื่อได้ยินคำพูดของเซี่ยซินยูเท่านั้น เขาดีใจที่ผ่านการทดสอบครั้งแรก แต่เขาสับสนกับความหมายของพรสวรรค์ระดับ 7 ดาวของเขา เขาเดินกลับไปหาเจ้าชายดันเต้และคนอื่นๆด้วยท่าทางสงบแต่ความอยากรู้อยากเห็นในใจของเขายิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อเขาคิดถึงผลลัพธ์ หมายความว่าไง เขาพึมพำเบาๆ ขอแสดงความยินดีด้วยพี่เปยอหมิง จนถึงตอนนี้คุณมีความสามารถสูงสุดในบรรดาผู้ที่ผ่านการทดสอบด้วยตัวเอง เจ้าชายดันเต้พูดด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น เขาดีใจจริงๆที่เพื่อนของเขาผ่านการทดสอบครั้งแรกโดยไม่มีปัญหาใดๆ เอาล่ะ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว ฉันจะกลับมาทันที อีเจ้าหญิงซิลเวียยิ้มขณะที่เธอเดินจากไป หลังจากนั้นไม่ถึง 2-3 นาทีเธอก็กลับมาพร้อมกับรอยยิ้มที่แข็งกระด้าง ทำไมคุณถึงดูไม่มีความสุขเมื่อผ่านการทดสอบ ลิวเมงดี้ถามรู้สึกค่อนข้างสับสนกับท่าทางของเธอ เจ้าหญิงซิลเวียเม้มปากขณะที่เธอตอบ ฉันคิดว่าฉันมีความสามารถสูงกว่า แต่ดูเหมือนว่าฉันเป็นเพียงพรสวรรค์ระดับ7ดาวเหมือนพี่เปยอหมิง เจ้าชายดันเต้หัวเราะเบาๆและคนอื่นๆก็แอบหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นท่าทางเศร้าโศกของเธอ แต่พวกเขาก็แปลกใจเช่นกันเมื่อได้ยินว่าเธอเป็นเพียงพรสวรรค์ระดับ7ดาว ไอ เอ๊ะ จู่ๆไอปลอมก็ขัดจังหวะความคิดของพวกเขา และพวกเขาก็หันหน้าไปมองผู้มาใหม่ทันที คุณ หยางเซนเกะ ลิวเมงดี้ชี้ไปที่หยางเซนกี้ด้วยท่าทางตกใจ นั่นก็คือพี่หยาง อะไรทำให้คุณมาที่นี่ เจ้าชายดันเต้ดึงลิวเมงดี้ที่ตกตะลึงและจ้องมองไปที่หยางเซนกี้ด้วยความสนใจเขาอยากรู้จริงๆเกี่ยวกับชายหนุ่มคนนี้ที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงด้วยวิธีการต่อสู้ที่ดุร้ายของเขา หยางเซนกี้พยักหน้าให้เจ้าชายดันเต้และตอบด้วยน้ำเสียงไม่แยแส ฉันมาที่นี่ภายใต้คำสั่งของปรมาจารย์จิวเชินฉันมีบางอย่างที่จะมอบให้ลิวเมงดี้ เขาฟังดูหยาบคายและหยิ่งแต่ไม่มีใครกล้าแสดงความไม่พอใจออกมา แม้แต่ปีศาจตัวน้อยก็ไม่กล้าแสดงท่าทีเป็นศัตรูบนใบหน้าของเธอ ถึงฉัน ลิวเมงดี้ชี้ไปที่ตัวเองด้วยท่าทางงุนงง หยางเซนกี้พยักหน้าและกล่าวว่า รับแหวนอวกาศนี้ปรมาจารย์จิ๋วบอกว่าตอนนี้คุณเป็นศิษย์ของหอคอยดาบสวรรค์แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการประเมินอีกต่อไป และคุณสามารถเข้าไปในหอคอยกับฉันได้ ดวงตาของลิวเมงดี้เบิกกว้าง 555 เมื่อคิดว่าอาจารย์นิกายจิ๋วไม่ได้ล้อเล่นกับข้าในตอนนั้น ช่างโง่เขลาเหลือเกินที่สงสัยเขา 555 ไปกันเถอะ ลิวเมงดี้ระเบิดเสียงหัวเราะในขณะที่เขาคิดถึงเรื่องนี้ จากนั้นหยางเซนกี้ก็เหลือบมองเจ้าชายดันเต้และคนอื่นๆแล้วพูด ฉันรู้ว่าพวกคุณทุกคนจะได้รับการยอมรับให้เป็นสาวกของหอคอยดาบสวรรค์ ดังนั้นฉันจะไม่ให้กำลังใจพวกคุณอีกต่อไป คุณสามารถไปหาฉันได้หลังจากการประเมินเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากพูดคำเหล่านั้นเขาไม่แม้แต่จะรอคำตอบใดๆ ก่อนที่จะเดินเข้าไปในหอคอยดาบ ขอให้โชคดีนะทุกคน ฉันจะรอพวกคุณอยู่ข้างใน ลิวเมงดี้หัวเราะเบาๆก่อนที่จะติดตามหยางเซนกี้ เปยอหมิงชูและคนอื่นๆจ้องมองที่ร่างของพวกเขาโดยไม่พูดอะไร ผู้ชายหยางเซนกี้คนนั้นยังคงดูไม่สามารถเข้าถึงได้เช่นเคย เจ้าชายดันเต้พึมพำ คนอื่นๆพยักหน้าตามคำพูดของเขา ความมั่นใจของเขาในตัวเรากดดันฉัน ฉันแค่หวังว่าเราทุกคนจะผ่านการทดสอบทั้งสามได้อย่างแท้จริง ซูเรนเพิ่มด้วยน้ำเสียงอึมครึม ฉันไม่ชอบผู้ชายคนนั้น ฉันจะตบหน้าเขาหลังจากที่เข้าไปในหอคอยดาบ เจ้าหญิงซิลเวียก็คร่ำครวญ เบมมิงชูและคนอื่นๆเพียงยิ้มกับคำพูดของเธอพวกเขารู้ว่าเธอแค่พูดเรื่องไร้สาระ แต่ไม่มีใครพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เกรงว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความโกรธของปีศาจตัวน้อยนี้ การประเมินครั้งแรกดำเนินต่อไปอีก 2-3 ชั่วโมง มีผู้สมัครหลายพันคนแต่เหลือเพียงหลายร้อยคนหลังจากที่ทุกคนได้รับการทดสอบแล้ว เซี่ยซินยูสำรวจฝูงชนด้วยสายตาเย็นชาของเธอแล้วประกาศ พวกคุณทุกคนผ่านการประเมินรอบแรกแล้ว และผมขอแสดงความยินดีกับคุณสำหรับสิ่งนั้น ตอนนี้กรุณาเข้าไปในหอคอยดาบและพักผ่อน เราได้เตรียมที่พักของคุณไว้แล้ว ดังนั้นคุณไม่มีอะไรต้องกังวลส่วนครั้งที่2การทดสอบจะจัดขึ้นเช้าวันพรุ่งนี้ และผู้มาสายจะถูกตัดสิทธิ์ทันที คำว่าถูกตัดสิทธิ์ทันที ดังก้องอยู่ในหัวของทุกคนราวกับภูเขาไฟระเบิด พวกเขาบอกตัวเองในใจว่าอย่ามาสายสำหรับการทดสอบครั้งที่2ในวันพรุ่งนี้ ตอนที่264ความจริงเกี่ยวกับดวงดาวที่สุขใส ภายในห้องเดียวบนชั้นบนสุดของหอคอยดาบ จิ๋วเซินนั่งบนเก้าอี้ด้วยสีหน้าสงบ เด็กหญิงตัวเล็กๆผมสั้นสีขาวนอนอยู่บนอ้อมกอดของเขาอย่างสงบ เธอมีรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเธอกำลังฝันดี ด้านหลังทั้งสองคนเป็นหญิงสาวร่างสูงผอมยาวสีม่วง เธอมองชายตรงหน้าด้วยความเคารพและชื่นชม ฉันเข้าใกล้เป้าหมายของฉันไปอีกก้าวแล้ว จิ๋วเซินพึมพำภายใต้ลมหายใจดวงตาที่ไม่แยแสของเขากระพริบอย่างเข้มข้นครู่หนึ่ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลองไมลี่ได้ยินเจ้านายของเธอพูดเกี่ยวกับเป้าหมายนี้ของเขา แต่เธอมักจะเลือกที่จะเงียบในช่วงเวลาเหล่านี้อย่างมีไหวพริบ เธอรู้ว่าจิวเชินมีเหตุผลของเขาในการก่อตั้งนิกายขึ้นอย่างกระทันหันหลังจากใช้ชีวิตเกียจคร้านในร้านของเขา ในฐานะลูกน้องของจิวเชินเธอจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอพร้อมที่จะทำตามคำสั่งของเขา ก๊อกก๊อกก๊อกเข้ามาข้างใน จิวเชินกล่าวเมื่อเขาได้ยินเสียงเคาะประตู เสียงดังเอียด จิวเชินจ้องมองอย่างสงบไปที่เซี่ยซินยูที่เพิ่งก้าวเข้าไปในห้องความเยือกเย็นที่เธอแสดงให้ผู้สมัครรุ่นเยาว์ก่อนหน้านี้หายไปแล้ว และตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยรูปลักษณ์ที่อบอุ่นและเชื่อง เจ้าสำนักการประเมินครั้งแรกสิ้นสุดลงแล้ว จากการสมัครครั้งแรก 13,689 รายการผ่านไปแล้ว 758 รายการด้วยความเคารพฉันคิดว่ามาตรฐานสูงเกินไปสำหรับผู้สมัคร และอาจมีมากกว่าร้อยเล็กน้อยเท่านั้น หลังจากการประเมินครั้งสุดท้ายคุณยังต้องการดำเนินการแบบเดิมต่อไปหรือไม่ เซี่ยซินยูถามด้วยความกังวล เธอเป็นคนหนึ่งที่ทดสอบความสามารถของผู้สมัคร และเธอเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอถือว่าคู่ควรกับการเลี้ยงดู อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ไม่บรรลุมาตรฐานที่กำหนดโดยจิวเชิน การแสดงออกของจิวเชินยังคงเหมือนเดิมหลังจากได้ยินคำพูดของเธอ ราวกับว่าเขาคาดว่าจะได้ยินคำพูดเหล่านั้นแล้ว ขณะที่ลูบผมของเด็กหญิงตัวเล็กๆในอ้อมแขนของเขาเบาๆจิวเชินตอบด้วยน้ำเสียงไม่แยแส ซินอยู่เฉพาะผู้ที่ได้รับการยอมรับจากบริลเลียนสตาร์เท่านั้นที่มีโชคชะตาและพรสวรรค์ที่จะเหนือกว่านักบุญอันดับที่ 9 อย่างไรก็ตามมีเยาวชนที่มีพรสวรรค์จำนวนกี่คนที่สามารถบรรลุระดับการฝึกฝนดังกล่าวได้ตลอดชีวิตของพวกเขา ฉันสามารถช่วยคนเหล่านั้นได้จริงๆด้วยความสามารถที่น้อยยกว่าที่จะเอาชนะอาณาจักรนั้นได้ แต่ต้องใช้เวลาหลายปีและมีทรัพยากรอันมีค่ามากมายในการบรรลุเป้าหมาย ฉันไม่ได้ก่อตั้งนิกายนี้เพียงเพื่อสร้างกองทัพขนาดใหญ่ อัญประกาศคู่ จิวเชินไม่ต้องการที่จะอ้อยอิ่งนานเกินไปในนูอานั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะยอมรับเฉพาะชนชั้นสูงรุ่นเยาว์ที่ดีที่สุดของทวีปมังกรล้ำลึกเท่านั้น นอกจากนี้เขาไม่ได้พูดถึงสิ่งหนึ่งกับเซี่ยซินยูเกี่ยวกับวิธีการทำงานของบริลเลียนสตาร์ ไม่เพียงแต่สามารถวัดความสามารถของตนเองได้เท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถวัดโชคชะตาโชคและกำลังใจของบุคคลได้อีกด้วย นั่นหมายความว่าผู้ที่ผ่านการประเมินครั้งแรกไม่ใช่บุคคลที่มีความสามารถทุกคน บางคนอาจมีโชคลาภหรือกำลังใจสูงเพียงพอ จิวเชิงเสียสละพลังวิญญาณเล็กน้อยเพื่อสร้างลูกบอลคริสตัล2-3ลูก แต่เขารู้ว่ามันคุ้มค่าท้ายที่สุดแล้วความสามารถที่ท้าทายสวรรค์ที่มีอยู่นั้นสำคัญเกินกว่าจะบรรลุเป้าหมายของเขา เซี่ยซินยูไม่ได้กดดันเรื่องนี้อีกต่อไปเมื่อเธอเห็นท่าทางที่ไม่เปลี่ยนแปลงของจิวเชิน อาจารย์นิกายมีอะไรอีกไหมที่คุณต้องการให้ฉันทำ เธอถามโดยก้มหัวลง จิวเชินกำลังจะปฏิเสธแต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆในอ้อมกอดของเขากำลังดูดนิ้วหัวแม่มือของเขาราวกับแวมไพร์ ให้เจ้าหน้าที่ในครัวเตรียมนม5 ขวดให้ฉันแล้วนำมาที่นี่ทันที เขาพูดขณะมองไปที่ไอด้วยสีหน้าอ่อนโยน เซี่ยซินยูรู้ว่านมมีไว้สำหรับไอแต่เธอยังคงพยักหน้าขณะที่เธอตอบ ใช่แล้วอาจารย์นิกาย หลังจากนั้นห้องก็เข้าสู่ความเงียบงัน และเซี่ยซินยูก็ถือป้ายนี้เพื่อออกจากห้อง เสียงดังเอียด อาจารย์ให้ผมนวดไหล่ให้ไหม หลงเหมยยอลี่ถามขณะที่เธอจับไหล่แข็งของจิวเซิน จิวเชิงเงียบไปครู่หนึ่งแต่เขายังคงพยักหน้าเพื่อยอมรับข้อเสนอของเธอ คอและไหล่ของเขารู้สึกเกร็งเล็กน้อยหลังจากกอดไอไว้ในอ้อมอกนานเกินไป การนวดที่ดีอาจช่วยเขาได้ ขีด นี่คือหอคอยดาบสวรรค์ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้างในจะงดงามไปกว่านี้อีกแล้ว มันดูโอ่อ่ายิ่งกว่าสำนักงานใหญ่ของอไลแอนเจ้าชายดันเต้พูดด้วยท่าทางตกใจ ฝ่าบาทคุณเคยไปที่สำนักงานใหญ่ของอไลแอนมาก่อนหรือไม่ จูเหรินถามอย่างสงสัย เจ้าชายดันเต้พยักหน้าแล้วตอบ ใช่ฉันเคยไปที่นั่น2 ครั้งเมื่อฝ่าบาทมีเรื่องที่ต้องรายงานต่อพันธมิตร สถานที่นั้นมีบุคคลผู้ยิ่งใหญ่หลายพันคน แต่ฉันสงสัยว่าหนึ่งในนั้นจะเอาชนะนิกายจิ๋วได้หรือไม่ ซูเรนและคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วย ขณะนี้กลุ่มของพวกเขานั่งขัดสมาธิอยู่ภายในห้องฝึกแห่งหนึ่งของหอคอยดาบ มันมีพื้นที่กว้างใหญ่อยู่ข้างในจนทำให้กลุ่มวัยรุ่นนี้ยังคงยืนตะลึงนานกว่า10 วินาทีเมื่อพวกเขาเข้ามาในห้องฝึกนี้ ในกลุ่มของเราพี่จูมีพรสวรรค์ที่วัดผลได้สูงที่สุด จริงๆ แล้วเขามีพรสวรรค์ระดับ8ดาว เจ้าชายดันเต้กล่าวด้วยความชื่นชม จูเหรินรู้สึกหนักใจเล็กน้อยเมื่อสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของเพื่อนๆ ใช่แล้วฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนบ้าหอกคนนี้จะซ่อนพรสวรรค์อันน่ากลัวเช่นนี้ไว้จริงๆ เป่ยอหมิงชูส่ายหัวด้วยรอยยิ้มเบี้ยว จูเหรินรู้สึกเขินอายเล็กน้อยแต่เขาอยากรู้ว่าบริลเลียนสตาร์วัดความสามารถของพวกเขาอย่างไร ในความเห็นของเขาพรสวรรค์ของเขาไม่ได้ดีที่สุดในกลุ่มของพวกเขาอย่างแน่นอน แต่ผลลัพธ์ที่แสดงโดยบริลเลียนสตาร์ได้รับการพิสูจน์เป็นอย่างอื่น มันพังเหรอ หรือมีอย่างอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ จากชื่อของนิกายนี้ควรจะเน้นไปที่วิชาดาบคุณจะพัฒนาทักษะหอกของคุณที่นี่ได้จริงหรือ เจ้าชายดันเต้เหลือบมองจูเหรินด้วยท่าทางเคร่งขรึม